ตังหมด ร่างกายก็ทรุดโทรม แถมคนในสังคมไม่ค่อยยอมรับสักเท่าไรคิดดู พ่อแม่ต้องมาเสียใจ ปัญหาอีกมากมายจ้องมาทำร้ายชีวิตคุณ ลองมองลองคิดไตรตรองให้ดี ลองคิดให้ดีชีวิตมันแค่นี้คนเราเกิดมาแค่ครั้งเดียวเลิกสูบเลิกดื่มงดสูบงดดื่มได้ไหม กินเหล้ากินมันทำไมไอ้พวกวายร้ายทำลายตับ เลิกสูบเลิกดื่มงดสูบงดดื่มได้แล้วแต่คิดว่าเทว่าแนวมาเร่งต่อแถวเรียงคิวเข้ามาทักทาย วัยรุ่น พวกเราเป็นคนรุ่นใหม่ มาคิดมาทำอะไรที่มีสไตล์เป็นของเราไม่แต่ ไม่ลองไม่เป็นขี้เมา ต้องเริ่มด้วยตัวของเราไม่เอาไม่เอาผมไม่ดื่ม ลองมองลองคิดไตรตรองให้ดี ลองคิดให้ดีชีวิตมันแค่นี้คนเราเกิดมาแค่ครั้งเดียวเลิกสูบเลิกดื่มงดสูบงดดื่มได้ไหม กินเหล้ากินมันทำไมไอ้พวกวายร้ายทำลายตับเลิกสูบเลิกดื่มงดสูบงดดื่มได้แล้วแต่คิดว่าเทว่าแนวมาเร่งต่อแถวเรียงคิวเข้ามาทักทาย เลิกสูบเลิกดื่มได้ไหม กินเหล้ากินมันทำไมไอ้พวกวายร้ายทำลายตับ เลิกสูบเลิกดื่มงดสูบงดดื่มได้แล้วแต่คิดว่าเทว่าแนวมาเร่งต่อแถวเรียงคิวเข้ามาทักทายเลิกสูบเลิกดื่มงดสูบงดดื่มได้ ไหม กินเหล้ากินมันทำไมไอ้พวกวายร้ายทำลายตับ เลิกสูบเลิกดื่มงดสูบงดดื่มได้ แล้วแต่คิด ว่าเทว่าแนวมาเร่งต่อแถวเรียงคิวเข้ามาทักทาย
โอ้ นี่เราดีขึ้นเนี่ยเลิกเหล้าเลิกเบียร์หมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยจริงนะพี่
เออ
เฮ้ยพี่เลิกได้เหรอพี่
แล้วทำไมต้องกูคนเดียวเนี่ย
โอ้เฟี้ยวอ่ะแล้วพี่โดมพี่เป็นไงบ้างพี่
เลิกแล้วเลิกแล้ว
เออเลิกซื้อ
สุขภาพดี
ไม่ใช่ไม่ใช่เลิกซื้อเลิกเลยเลิก
เออดีแล้วดีแล้วเลิกได้ก็ดีแล้ว
โอ้
ก็ตอนแรกก็เลิกซื้อแหละ
ทำไมอ่ะ
เออ
ไม่มีตังค์
เอ้ย
เฮ้ย
ใครวะ
งี้ เลี้ยงเอาไหมเลี้ยงเอาไหม
เฮ้ยไม่เอาแล้วเราไม่เอาแล้ว
เลี้ยงอ๋อไม่เอาแล้ว
เราเลิกกันหมดแล้วเออ
พี่โมกอ่ะพี่โมกเลิกดูดบุหรี่ยัง
ไม่เอาเหมือนกันเลิกแล้วไม่ไหวนี่สุขภาพดีขึ้นเยอะเลย
เลิกซื้อเป็นซองหรือว่า
เลิกหมดเลย เลิกทุกอย่าง